โรงเรียนอนุบาลแสงโสมประชาชื่น เปิดสอนโปรแกรม ไอ อี พี หรือ Intensive English Program มาแล้วเป็นปีการศึกษาที่ เจ็ด มีผลตอบรับที่ดีมาก เราสามารถพัฒนาศักยภาพทางภาษาอังกฤษ และวิชาการของนักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยมี Native English Speaking Teacher เป็น Homeroom Teacher ซึ่งทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากชีวิตประจำวัน และมีครูประจำชั้นไทย พร้อมครูผู้ช่วยไทยอีก สาม ท่าน รวมมีครูประจำห้อง สี่ ท่าน รับนักเรียน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก คนต่อห้อง ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ดีมาก คุณครูดูแลนักเรียนได้อย่างใกล้ชิดค่ะ ครู Native สอนเป็นภาษาอังกฤษ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีครูไทยสอนวิชาภาษาไทย รวมถึงวิชาการที่จะใช้ในการสอบเข้าชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ซึ่งทำให้เป็นจุดแข็งของโปรแกรม ไอ อี พี ที่นักเรียนจะได้ทักษะทางภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี และได้วิชาการควบคู่กันไปค่ะ ครู Native สอนวิชาภาษาอังกฤษโดยระบบ Phonics ใช้หนังสือเรียนจากต่างประเทศ และมีวิชาเสริมต่างๆ อย่างครบครัน เช่น ทดลองวิทยาศาสตร์ Conversation พละศึกษา ว่ายน้ำ ดนตรี เมโลเดียน คอมพิวเตอร์ ศิลปะวาดภาพบนกำแพงสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างจินตนาการให้กับนักเรียน มี cooking menu ที่ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ และมีการเรียนภาษาจีนกับเหล่าซือทุกสัปดาห์ค่ะ ในปีการศึกษานี้ทางโรงเรียนได้ปรับทัศนียภาพ เช่น การปูหญ้าเทียม พรีเมียมเกรด ที่สนามเด็กเล่น พื้นผิวนุ่มปลอดภัยต่อนักเรียน และด้านล่างเป็นทรายทำให้ระบายน้ำได้ดี นอกจากนั้นยังได้ตกแต่งห้องเรียน ไอ อี พี เป็นธีมต่างๆ โดยใช้ Wallpaper เกรด A และได้รีโนเวทสระว่ายน้ำใหม่ ซึ่งเป็นระบบน้ำเกลือและน้ำอุ่นค่ะ ในการสอนเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และใช้สื่อการสอนที่หลากหลายน่าสนใจ เราได้นำ Interactive Digital Display หรือ iPad ยักษ์เข้ามาใช้ นักเรียนตื่นเต้นที่ได้เขียนหน้าจอ และเล่นเกมการศึกษา ซึ่งเป็นการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ มีการเรียนแบบโครงงานหรือ Project Approach ให้นักเรียนโหวตเลือกเรื่องที่สนใจอยากจะเรียน และลงมือทำเองจากของจริง เป็นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ทำให้นักเรียนเรียนรู้อย่างเพลิดเพลิน และบูรณาการเข้าในวิชาต่างๆ เมื่อสิ้นสุดโครงงานจะจัดนิทรรศการโครงงาน เชิญผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมกับนักเรียน ทำให้ท่านทราบว่าลูกเรียนอะไรบ้างค่ะ กิจกรรมต่างๆ มีครบครัน เช่น กิจกรรมพ่อแม่อาสา เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมาสอน เปิดประสบการณ์ใหม่ให้นักเรียน กิจกรรมกีฬาสี ทัศนศึกษา การแสดงประจำปีเพื่อส่งเสริมการกล้าแสดงออกของนักเรียน สุขภาพของนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเราจึงมีการอบโอโซน ฆ่าเชื้อระดับโรงพยาบาลทุกคืน มีการล้างของเล่นในห้องเรียน และเครื่องเล่นสนามทุกเย็น และมี Big Cleaning ทุกเย็นวันศุกร์และวันเสาร์ค่ะ ที่สำคัญเราเชื่อว่าการเล่นเป็นการเปิดสมอง ดังนั้นทุกวันจะจัดตารางสอนให้มีการเล่นเครื่องเล่นสนามกลางแจ้ง ขับรถขาใส หรือเล่นห้องนุ่มนิ่ม หรือวิ่งเล่นสนามหญ้าสัมผัสธรรมชาติ ซึ่งนักเรียนจะได้พัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ ได้เสริมสร้างอารมณ์และสติปัญญาไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมาโรงเรียนอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญของโรงเรียนอนุบาลแสงโสมค่ะ